สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง วันพีช The Movie หก บารอนโอมัสริและเกาะแห่งความลับนะครับ ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องของภาค หก นั้นค่อนข้างจะออกแนว dark fantasy เลยนะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนี้เล่นเอากลุ่มลูฟี่เกือบแตกเลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงจะ dark ขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่กลุ่มลูฟี่นั้นได้ล็อกโพสต์ปริศนาและแผนที่ของเกาะแปลกๆเกาะหนึ่งมา ในแผนที่นั้นบอกว่าที่นี่นั้นเป็นเกาะชั้นเยี่ยมเลย มีทั้งสปาและสาวงามอยู่ที่นั่น ถึงแม้จะดูขัดใจอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดก็ตัดสินใจที่จะล่องเรือไปเกาะนั้น แต่เมื่อไปถึงทั้งหมดก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ทำไมมีแต่หาดทรายกับป่าล่ะ จากนั้นทั้งหมดก็เริ่มสำรวจที่เกาะนี้ เมื่อตัดสินใจเดินเข้าไปข้างในลึกๆ ทั้งหมดก็ต้องตะลึงและอ้าปากและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โห นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ด้านในนั้นปรากฏคฤหาสน์ขนาดใหญ่ และมีงานเทศกาลอยู่ที่ด้านในด้วย พร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้าของคฤหาสน์ เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อว่าบารอนโอมัสสุริ ยินดีต้อนรับสู่เกาะโอมัสสุริ บารอนยังกล่าวต่ออีกว่าโจรสลัดผู้ทรงเกียรตินั้นย่อมได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี นามิถึงกับตาวาวเลย แต่โลกนี้น่ะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอก บารอนบอกว่าพวกเจ้าต้องผ่านการทดสอบอย่างหนึ่ง เมื่อพูดถึงการทดสอบทั้งหมดก็พากันเดินหนี มีแต่ลูฟี่เท่านั้นที่บอกว่าจัดมาเลยจัดมาได้เต็มที่ ถึงแม้จะเป็นคำพูดที่เอาแต่ใจของกัปตัน แต่สุดท้ายทุกคนก็ร่วมมือกันจนได้ ในที่สุดแล้วบารอนก็ได้เปลี่ยนเกาะสวนสนุกนี้ให้กลายเป็นสนามแข่งขันเพื่อผ่านการทดสอบ แค่พริบตาเดียวเท่านั้นป่าก็หายไป และเต็มไปด้วยกองเชียร์อย่างแน่นขนาด บารอนได้บอกว่าเกมที่พวกเจ้าต้องเล่นเพื่อผ่านการทดสอบนั้น เกมนี้ก็คือเกมตักปลาทองนั่นเอง ฝั่งบารอนนั้นจะส่งผู้เล่นที่ชื่อว่าชิโกโร่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของเกาะนี้ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจับปลาทอง อุซุปได้เห็นเกมแล้วก็บอกว่าหมูเสียเหลือเกิน เดี๋ยวแบบนี้ฉันลงเองก็ได้ จากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีปลาทองขนาดยักษ์ใหญ่กว่าสนามประลองนั้นกระโดดออกมา อุซุปเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เปลี่ยนให้โซโลมาเล่นแทน เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นก็กลายเป็นว่าทั้งกลุ่มหมวกฟางนั้นต้องช่วยกัน แต่สวิงตักปลาทองที่โซโลนั้นถือมันช่างเล็กเสียเหลือเกิน ทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นไม่สามารถที่จะสู้ได้เลย ส่วนชิโกโร่นั้นก็ได้โชว์ความเทพ เขาได้ฟักสวิงตักปลาทองขนาดยักษ์ออกมา ชิโกโร่ได้โชว์ฝีมือการช้อนปลาทองที่ร้ายกาจ เพียงครั้งเดียวเท่านั้นทำให้ปลาทองลงไปอยู่ในฝั่งกระป๋องของตัวเอง แต่ก่อนที่ปลาทองนั้นจะลงกระถางของชิโกโร่ โรบินนั้นได้ใช้พลังในการสร้างตะข่าย ทำให้ปลาทองนั้นกระเด้งออกจากกระถาง ฝั่งบารอนที่เชียร์อยู่ด้านบนก็ตาค้างและบอกว่าผลปีศาจอีกแล้ว ฝั่งปลาทองก็ดันลอยมาที่ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ได้ใช้ท่า Guard Point ทำให้ปลาทองนั้นกระเด็นไปลงถังของฝั่งตัวเอง ในที่สุดแล้วกลุ่มหมวกฟางก็ชนะขาด พวกลูฟี่นั้นดีใจเป็นอย่างมาก แต่ชอปเปอร์ดันเซถอยหลังจนตกทะเลไป ลูฟี่ที่เห็นดังนั้นก็ได้กระโดดเข้าไปช่วยเหลือแต่ลูฟี่นั้นเองก็แพ้น้ำทะเลเช่นกันซันจิจึงกระโดดตามไปช่วยในที่สุดแล้วก็สามารถช่วยทั้งคู่ขึ้นมาได้จากในฉากนี้เราจะได้เห็นว่าด้านล่างของก้นทะเลนั้นเต็มไปด้วยซากเรืออับปางเป็นจำนวนมากเอ๊ะเกาะนี้มันยังไงกันล่ะเนี่ยเมื่อขึ้นมาเรียบร้อยบารอนก็เดินมาบอกว่าดีใจด้วยนะที่พวกเจ้าชนะมาแต่อย่าเพิ่งดีใจไปมันยังมีด่านที่สองอีกนะฝั่งลูฟี่นั้นก็ดีใจมากที่ยังมีด่านที่สองแต่พรรคพวกนั้นถ้าจะไม่เอาด้วยซะแล้วทั้งหมดเริ่มบ่นว่านี่มันอะไรกันเนี่ยขี้โกงชัดๆและแล้วบารอนก็ได้บอกกติกาของเกมที่สองเขาได้บอกว่าเกมที่สองนั้นเป็นเกมแข่งชิงตัวประกันทั้งหมดจะได้ขึ้นเรือเพื่อไล่แข่งกันและใครชิงตัวประกันของอีกฝั่งได้หมดก่อนคนนั้นก็จะชนะเมื่อประกาศเริ่มเกมป่าทั้งป่าก็กลายสภาพเป็นสนามแข่งทันทีโดยรอบข้างนั้นจะมีเมืองของชาวเมืองอยู่โดยคู่ต่อสู้ที่พวกลูฟี่ต้องเจอนั้นก็คือเหล่าเคโรที่เชี่ยวชาญด้านเกมนี้เป็นพิเศษฝั่งลูฟี่และชอปเปอร์ที่ไม่ได้ลงแข่งด้วยนั้นก็เดินสำรวจตามที่ต่างๆลูฟี่นั้นได้โดนชายปริศนาเอาหินเฟี้ยงด้านหลังชายคนนี้บอกว่าเขาคือโจรสลัดหนวดหลิมและต้องการที่จะบอกความลับและความชั่วร้ายของบารอนส่วนโรบินนั้นก็กำลังคุยกับชิโกโร่เกี่ยวกับความลับของเกาะแห่งนี้ฝั่งชอปเปอร์เองก็ได้เจอกับโจรสลัดครอบครัวกลุ่มหนึ่งที่หลบซ่อนอยู่ในเกาะและเอาตัวรอดจากบารอนพวกเขาบอกกับชอปเปอร์ว่าต้องรีบหนีไปจากเกาะแห่งนี้นะที่นี่นั้นอันตรายมากฝั่งกลุ่มของโซโลกับซันจินามิและอูซุปที่กำลังแข่งเรืออยู่ก็กำลังโดนปั่นหัวทำให้ทะเลาะกันเองในขณะที่เรือกำลังไฟไหม้นั้นนามิได้หันมาเห็นอูซุปอูซุปได้เก็บไอเทมชิ้นหนึ่งได้และมันทำให้อูซุปนั้นบินไปจากเรือทำให้นามิรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากที่ถูกทิ้งไป ฝั่งอูซุปที่โดนเครื่องร่อนบังคับให้บินขึ้นไปบนฟ้าก็ได้เห็นสิ่งประหลาดที่อยู่บนยอดเขาตัดมาที่ฝั่งโรบินที่กำลังคุยกับชิโกโร่อยู่ก็พยายามถามหาความลับของเกาะนี้จากชิโกโร่แต่ชิโกโร่นั้นไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลยโรบินนั้นกำลังตามหาดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าดอกลิลลี่คาร์เนชั่นในขณะที่การแข่งขันกำลังดุเดือดโซโลและซันจิก็ได้ทะเลาะกันจนทำให้คู่ต่อสู้นั้นพลอยซวยไปด้วยและแล้วในที่สุดเคโรจิก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการเล่นเกมนี้เคโรจิผู้มีฝีมือได้จับซันจิไว้เป็นตัวประกันเรียบร้อยจากนั้นก็เป็นคิวของโซโลถ้าโซโลโดนจับได้ก็มีโอกาสที่ทีมของหมวกฟางจะแพ้ในที่สุดแล้วเคโรจิก็ได้โดนจับโดยคนที่คิดไม่ถึงเขาคนนั้นคืออูซุปนั่นเองอูซุปได้จัดการกับเคโรจิเรียบร้อยและลงมาก็ได้มาเจอกับนามิที่ยังโกรธไม่หายนามิโกรธที่อุซุปนั้นทิ้งเธอไปในขณะที่เรือไหม้เขาจึงตบอุซุปเข้าไปหนึ่งที ชอปเปอร์นั้นได้ไปพบกับใบประกาศค่าหัวของกลุ่มโจรสลัดบารอน แต่ดูดีๆในภาพ มีแต่บารอนเท่านั้นที่แก่ลงไปทุกคนนั้นยังคงสภาพเดิม แต่เหตุร้ายก็ได้เกิดขึ้นชอปเปอร์นั้นได้ถูกธนูยิง บุคคลที่ยิงเขาคือบารอนโอมัสสุรินั่นเอง ตัดมาที่ช่วงเย็นของงานเลี้ยง กลุ่มหมวกฟางก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่า ตอนนี้ชอปเปอร์นั้นหายไป ทั้งหมดจึงช่วยกันออกตามหา ส่วนฝั่งอูซุปนั้นก็ได้ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าดีเจ ได้คุยกันเพียงไม่กี่คำ ดีเจก็เข้าเล่นงานอูซุป ฝั่งซันจินั้นกำลังโชว์ฝีมือการทำอาหารที่ร้ายกาจอยู่ แต่เขาก็สังเกตเห็นได้ว่า ตอนนี้โรบินนั้นเองก็หายไปเช่นกัน ฝั่งนามิกำลังคุยกับมุชิโกโร่อยู่ เกี่ยวกับเรื่องราวของเกาะนี้ โดยพยายามให้มุชิโกโร่คายเรื่องราวทั้งหมดออกมา ฝั่งโรบินเองเมื่อสำรวจเข้าไปถึงชายฝั่ง เธอก็ต้องพบว่าที่นี่นั้นมีแต่ซากเรือแตกเป็นจำนวนมาก ส่วนนามิเองได้คุยกับมุชิโกโร่ก็ได้รู้ว่า พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าการตายของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ทำให้นามิเองเริ่มรู้สึกแล้วว่าที่นี่มันชักจะแปลกๆ ส่วนโรบินก็ได้เผชิญหน้ากับบารอนโอมัสริ บารอนบอกว่าเจ้ากำลังตามหาดอกลิลลี่คาร์เนชั่นใช่ไหม ก็เงยหน้าดูขึ้นไปด้านบนภูเขาสิ ส่วนโรบินเมื่อได้เห็นก็พบว่าด้านบนนั้นมันไม่ใช่ดอกไม้เลย แต่มันคืออะไรสักอย่างแน่ๆ เมื่อโรบินหันกลับมาเธอก็ถูกยิงด้วยธนูทันที และแล้วพวกลูฟี่ก็เริ่มสังเกตแล้วว่าสมาชิกของตัวเองนั้นทยอยหายไปทีละคน ส่วนฝั่งบารอนนั้นก็ชักจูงให้พวกลูฟี่นั้นเข้าสู่การทดสอบบทที่สาม ซึ่งตอนนี้นั้นไม่มีใครอยากจะเล่นการทดสอบแล้ว บารอนบอกว่าการทดสอบบทที่สามนั้นคือนักแม่นปืนหนึ่งร้อยคนจะระดมยิงพวกเจ้า พวกเจ้าต้องหาทางหนีให้ทันล่ะ และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น บารอนได้เปิดฉากยิงธนูใส่ลูฟี่ จนทำให้ลูฟี่นั้นกระเด็นตกลงจากชั้นสองไปที่ด้านล่าง ตกลงไปแบบหัวปักเลยนะครับ ส่วนฝั่งคนอื่นๆนั้นก็ได้ถูกสมาชิกของกลุ่มบารอนนั้นเข้าจู่โจม เจ้ากัปปะนั้นได้เฟี้ยงจานใส่ซันจิทำให้เกิดระเบิดขึ้น ทั้งหมดจึงพยายามหนีตายเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ให้ได้ ฝั่งโซโลนั้นซึ่งโดนระเบิดก่อน เขาได้ล้มลงกับพื้น ในที่สุดแล้วโซโลก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และใช้กระบวนท่าฟันไปที่เจ้ากัปปะทันที แต่ปรากฏว่าเจ้ากัปปะนั้นไม่มีเลือดออกเลยแม้แต่น้อย ต่อให้ฟันซ้ำเข้าไปอีกครั้งก็ยังไม่มีเลือดออกอยู่ดี โซโลนั้นคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ฟันโดนชัดๆนี่นา จากนั้นโซโลก็โดนธนูยิงเข้าที่ด้านหลังทำให้หมดสติไป ส่วนเจ้ากระปะเองก็มองตัวเองและพบว่าตัวเองนั้นหมดพลังและเหี่ยวแห้งลงไป ส่วนลูฟี่เองซึ่งตกจากชั้นสองก็ได้ถูกโจรสลัดหนวดหลิมนั้นช่วยมา เขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่จนกระทั่งเจ้าสัตว์ร้ายนั้นกินพรรคพวกของเขาไปจนหมด เขานั้นขุดโพรงไว้ที่รอบเกาะ แต่ถ้าจะสู้กับเจ้าบารอนต้องมีแผนที่ดีกว่านี้ ฝั่งชอปเปอร์และโจรสลัดครอบครัวก็เริ่มได้รู้ความจริงว่าที่อยู่บนยอดเขานั้นมันคือสัตว์ประหลาดที่ปล่อยเส้นใยมาเพื่อกินพลังชีวิต เด็กหญิงที่ชื่อว่าเดซี่ซึ่งเป็นลูกสาวของกลุ่มโจรสลัดนั้นได้ถูกจับตัวขึ้นไปแต่ชอปเปอร์ได้กระโดดเข้าไปช่วยโดยเล่นงานเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นจนล้มลงแต่ชอปเปอร์ก็ต้องพลาดท่าเพราะว่าเขานั้นถูกจับขึ้นไปแทนในขณะเดียวกันกลุ่มโจรสลัดก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรชอปเปอร์ได้เลยเมื่อชอปเปอร์ใกล้ที่จะถูกดูดเข้าไปด้านในก็ต้องพบกับความจริงที่ว่าพรรคพวกของตัวเองนั้นถูกดูดเข้าไปก่อนลูฟี่เองก็เริ่มสัมผัสได้ว่าเพื่อนๆของตัวเองนั้นกำลังแย่เขานั้นจำเป็นต้องออกไปปะทะกับบารอนในการปะทะกันครั้งนี้ถึงแม้จะเตรียมตัวมาดีแต่ลูฟี่เองก็ไม่สามารถที่จะสู้กับบารอนโอมัสริได้เลยลูฟี่นั้นพยายามอย่างสุดความสามารถในที่สุดแล้วพรรคพวกของตัวเองก็ทยอยโดนดูดเข้าไปด้านในส่วนบารอนโอมัสริก็ได้บอกว่าพวกเจ้าไม่ต้องพยายามหรอกยังไงพวกมันก็ตายไปแล้วลูฟี่นั้นรู้สึกว่าเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถจะช่วยพรรคพวกของตัวเองได้ เมื่อพรรคพวกของลูฟี่นั้นถูกดูดเข้าไปพลังชีวิตของเหล่าลูกน้องของบารอนก็ได้ฟื้นคืนมาเหมือนได้เกิดใหม่ ในขณะที่บารอนกำลังจะกำจัดลูฟี่นั้นโจรสลัดหนวดหลิมก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าช่วยเหลือลูฟี่เอาไว้ลูฟี่นั้นเสียใจกับการตายของเพื่อนๆและตัวเองนั้นเป็นต้นเหตุให้เพื่อนๆต้องมาตายที่เกาะนี้แต่เดซี่ลูกสาวของกลุ่มโจรสลัดครอบครัวก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วคุณหมวกฟางพวกเขานั้นยังมีชีวิตอยู่นะเมื่อลูฟี่ได้ยินดังนั้นก็มีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งเขาได้คิดวางแผนใหม่เพื่อที่จะเข้าปะทะกับบารอนโอมัสริอีกครั้งในที่สุดแล้วลูฟี่ก็สามารถไปถึงยอดเขาโดยหลบพ้นธนูของเจ้าบารอนไปได้และได้ขึ้นไปถึงเจ้าสัตว์ประหลาดได้ต่อยเจ้าสัตว์ประหลาดแบบเต็มแรงเข้าไปหลายครั้ง จนในที่สุดแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นก็ล้มลงและมันได้ชูหัวขึ้นมาจากนั้นมันก็แตกตัวออกเป็นสองชิ้นแต่ทันใดนั่นเองปีศาจดอกไม้ที่อยู่กับบารอนนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงร่างของตัวเองจนกลายเป็นดอกไม้ปีศาจขนาดยักษ์ บารอนบอกกับลูฟี่ว่าเจ้าพยายามไปก็เท่านั้นแหละพวกมันนั้นตายไปหมดแล้วเมื่อลูฟี่นั้นหันกลับมาก็ต้องตกใจขึ้นไปอีกและพบว่าร่างของพรรคพวกตัวเองนั้นได้กลายเป็นร่างของเจ้าปีศาจดอกไม้ไปแล้ว และด้านหลังของลูฟี่ก็มีลูกธนูจำนวนมหาศาลพุ่งมาเข้าใส่ลูฟี่แบบเต็มแรงจนในที่สุดแล้วลูฟี่ก็ได้ล้มลงถึงแม้ลูฟี่จะล้มลงแต่ก็ยังสามารถที่จะพยายามจะยืนขึ้นมาอีกครั้งในขณะเดียวกันนั้นก็มีลูกธนูจำนวนมากปักเข้าไปที่ร่างกายของลูฟี่ ลูฟี่นั้นพยายามที่จะไปถึงพรรคพวกของตัวเองให้ได้เดซี่ก็ได้บอกขึ้นว่าคุณหมวกฟางพรรคพวกของคุณนั้นยังไม่ตายนะอย่าไปเชื่อมันมันกำลังหลอกลวงคุณพ่อของเดซี่เมื่อเห็นลูฟี่พยายามที่จะช่วยพรรคพวกของตัวเองเขาก็เกิดแรงฮึดขึ้นมาต้องการที่จะนำธนูไปยิงเจ้าดอกไม้ปีศาจ ถึงแม้มือจะสั่นและตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยได้เรื่องแต่ในครั้งนี้เขาจำเป็นต้องจัดการมันให้สิ้นซากด้วยความฟลุกและดวงเฮงเขาจึงยิงธนูเข้าไปที่ปากของเจ้าดอกไม้ปีศาจนั้นทำให้ร่างของมันนั้นแตกกระจายออกไปส่วนบารอนนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ดอกไม้นั้นตายทำให้เขาไม่สามารถจะสร้างพรรคพวกได้อีกต่อไป ลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดบารอนทั้งหมดนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากรากไม้นั่นเอง เมื่อไม่มีเจ้าดอกไม้ปีศาจแล้ว พวกมันก็หมดพลังเป็นแค่รากไม้ธรรมดาทำให้บารอนนั้นโกรธมาก เมื่อเขาหันกลับมาก็ได้พบว่าลูฟี่นั้นโกรธมาก ได้พุ่งตรงมาหาบารอนและชกหน้าบารอนเข้าไปเต็มเปา ในห้วงสำนึกของบารอนเราจะได้รู้ว่าโจรสลัดบารอนนั้นมีกัปตันบารอนคนเดียวที่รอดตายออกมาจากการที่เรือแตกเพราะโดนพายุ และมาเจอกับเกาะปีศาจแห่งนี้ บารอนจึงได้ใช้พลังของปีศาจต้นไม้ สร้างพรรคพวกของตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง แต่พลังของปีศาจนั้นจะอ่อนลงถ้าบารอนไม่ได้หาคนมาให้ต้นไม้กินเพิ่ม ฝั่งลูฟี่ในที่สุดแล้วก็สามารถเอาชนะบารอนโอมัสริได้ ทุกคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก และพรรคพวกของตัวเองก็ได้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วย ในขณะที่เดินเข้ามาหาลูฟี่ โรบินก็ได้สังเกตเห็นว่ามีดอกไม้กลุ่มหนึ่งกำลังขึ้นอยู่ที่ข้างก้อนหิน ไม่แน่นะครับ เจ้าดอกไม้นี้อาจจะเป็นร่างของบารอนก็ได้นะครับ เมื่อทุกคนฟื้นขึ้นมาก็มาถามว่าลูฟี่นายมานอนทำอะไรตรงนี้ล่ะ เมื่อลูฟี่เห็นหน้าทุกคนก็หัวเราะล่าขึ้นมาอีกครั้ง และแล้วสปอยวันพีชเดอะมูฟวี่หกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับ One Piece The Movie เจ็ด ทหารหุ่นยนต์ยักษ์แห่งปราสาทคาราคุริ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมกันจนจบ บ๊ายบายครับ